ลาวพัฒนาเลขวิ่งแอดมินหนูน้อยลงให้แล้วเด้อค่ะเด้อลงให้ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหากท่านใดที่ยังบ่ทันได้เห็นอย่าลืมไปเบิ่งคลิปเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาเลขวิ่งแล้วก็ลาวพัฒนา ชุดสิบห้าคู่วินเด้อค่ะเด้ออีพ่ออีแม่เข้าไปรับชมได้เลยในคลิปลาวพัฒนาท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาต่อฮานอยมัดรวมเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับผลฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมโชคหมานกันบ่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้เด่น เจ็ดและแปดแอดมินเจาะไปให้ที่แปดรูดแปดเด้อค่ะเด้อแปดไปออกรอบเฉพาะกิจเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เขาเด่นเจ็ด วิ่งรูด รอบ พิเศษ เรากับปกตินะคะเนาะ ฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติเด้อท่านผู้ชมเลขในตาราง เจาะบ่แตกเด้อท่านผู้ชมเจาะไม่แตกเข้าไป ที่สองห้าตัวกลับนะคะเนาะ เข้าไปที่สองห้าตัวกลับฮานอยรอบ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อไปหอดบ่ท่านผู้ชม อีพออีแม่ไปหอดบ่รอบ วี ไอ พี สิบห้าคูวิน อ่ะท่านใดได้ดีใจนำเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้มารับชม กันต่อเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางฮานอยมัดรวมเด้อท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม เน้นรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี เอาท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามเด้อท่านผู้ชมบ่มักผ่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับลาวพัฒนาหากท่านใดที่ยังบ่ทันได้เห็นนะคะเนาะแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ อีพ่ออีแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาวิ่งห้าและรองหนึ่ง แอดมินมีเลขล่องให้นำเด้อท่านผู้ชมแล้วแต่จะพิจารณาเด้อค่ะเด้อ อ่าวิ่งห้า รองหนึ่ง งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาหลุดท่านผู้ชมหลุดเข้าตัวรองแอดมินก็เลยเอาตัวรองมาวางให้ตัวหนึ่งเด้อท่านผู้ชมกะเน้นวิ่งหาคือเก่านั่นละท่านผู้ชม หกคู่เด่นห้าสองห้าศูนย์ห้าหก ห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ด เน้นเจาะให้สามคู่เด้อท่านผู้ชมห้าสองห้าศูนย์ห้าสาม แอดมินหน่อยมักคู่นี่ล่ะท่านผู้ชม ห้าสาม เอาอีพอยแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ สำหรับชุดนี้ลาวพัฒนา สิบห้าคู่วินเด้อค่ะเด้อสิบห้าคู่วินงวดที่ผ่านมา ชุดสิบห้าคู่วินเข้าแค่เลขเด่นนะคะเข้าแค่เลขเด่น อีพออีแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอเอาไว้ถ้าเบิ่งเปรียบเทียบกัน เป็นแนวทาง เอามาต่อฮานอยกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขเด่นจับวินนะคะเมื่อวานนี้ก็แม่นเกือบบอลอดเนาะท่านผู้ชมท่านผู้ชมถ้าแนวทางตัวเลขมือใดเขาทั้งสามรอบสี่รอบจังสันท่านผู้ชมมือต่อมาระมัดระวังด้วยค่ะเด้อระวังแนวทางตัวเลขหลุดเด้อค่ะเด้อ เอาเมื่อนี้มาลุ้นมารับชมกันต่อนะคะเนาะว่าแนวทางจะเดินต่อหรือว่าจะหลุดท่านผู้ชม เมื่อนี้ท่านผู้ชมเลขเด่น เอดมินหนูน้อยอยากจะบอกว่าเลขเด่น วันนี้เด่นมากๆนะคะ แต่ว่าสีขาวบอท่านผู้ชม เด่นมากๆเลยนะคะอ่าเลขเด่นจับวินแปด เก้า สอง สาม สี่ หนึ่งเด่น แปดและเก้า วิ่งแปดรูดแปดเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมนะคะ เด่นแปดและเก้าวิ่งแปดรูดแปด แลนแปดหันหันเด้อท่านผู้ชม สิบห้าคู่วินนะคะแปดเก้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองหนึ่ง สามสี่ สามหนึ่งและสี่หนึ่งนะคะ แนวทางฮานอยมัดรวมสามรอบเด้อท่านผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวมสี่รอบเด้อท่านผู้ชม เน้นสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี ได้แล้วคือหยุดเด้อค่ะเด้อ บอกจังสี่จังสี่ถึกนะท่านผู้ชม เพราะว่า พ่อแม่ เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นไปทั้งสี่รอบ ได้แล้วก็ไม่หยุด ได้แล้วก็บ่พากันหยุดก็ยังไปต่อนะคะเนาะ แนวทางตารางนี้ถ้าได้แล้วคือหยุด เอาต่อมาแอดมินก็จะเจาะให้ หกคู่คือเก่านั่นละท่านผู้ชม เจาะให้หน่อยก็ถามหาเจาะหกคู่ เจาะหกคู่ก็ถามหา คือบ่มีเจาะหน่อยคู่กว่านี้ถ้าแอดมิน เอา แอดมินสิเจาะให้หกคู่คือเก่าเด้อค่ะเด้อ หกคู่เด่นเน้นเจาะ แปดสาม แปดหนึ่ง เก้าสาม สามหนึ่ง สี่หนึ่งและ สองสี่ นะคะ ท่านใดถามหาเลขชน เลขชนน้อยน้อยเน้นเน้น เลขชนน้อยน้อยเน้นเน้นเด้อท่านผู้ชมก็จะมี แปดสาม เก้าสาม สามหนึ่งเด้อท่านผู้ชม อ่ะอีพอยแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ต่อไปจะเป็นชุดสามตัวท่านผู้ชมสามตัวยี่สิบคู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอนหนึ่งคู่ แต่ว่าบ่เข้าหลายมือแล้วเด้อท่านผู้ชม พิจารณาเบิงเด้อค่ะเด้อชุดสามตัวบ่เข้าหลายมือแล้วท่านผู้ชม เอาต่อมาชุดสามตัวเด้อค่ะเด้อสามตัวยี่สิบคู่นะคะชุดเต็มสำหรับชุดสามตัวนี่แอดมินเจาะให้บ่ได้เด้อท่านผู้ชม ให้อีพ่ออีแม่ไปคัดไปเลือกเอาเด้อค่ะเด้อ อีพ่ออีแม่ท่านใดที่จะสั่งยาสีฟันกาแฟโทรสั่งเด้อค่ะเด้อศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อค่ะเด้อหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองหลอดสามร้อยแปดสิบบาท กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพจะมีโมโนและเขาชะงุมนะคะ โมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส เขาชะงุมช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ กาแฟ กล่องละสองร้อยหกสิบบาทสองกล่องห้าร้อยยี่สิบบาทส่งฟรี นะคะ สำหรับกาแฟเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่อยากจะได้ราคาเดิมอยู่ตอนนี้แบบกล่องบ่มีเด้อค่ะเด้อแบบกล่องไม่มีนะคะ จะมีเป็นแบบห่อใหญ่เด้อค่ะเด้อจะมีเป็นแบบห่อใหญ่บรรจุห้าสิบซอง ของเก่ายังเหลืออยู่นะคะสำหรับกาแฟโมโนและเขาชะงุม ห่อใหญ่บรรจุห้าสิบซองเจ็ดร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีตั้งแต่ห่อแรกนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แอดมินหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ